ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้าแปะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันกับป้าแปะอีกคือเก่าเนาะค่ะป้าแปะนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้ป้าแปะเพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะฝันว่าจังใดคะ
โอ้ยฝันว่าได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วบ้านนี้กัน ไปเที่ยวทะเลนะ
ค่ะ
บ้านนี้ขากลับมาปู่เลยขอขับรถนำแล้วอายุหลายอะได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็74 75แล้ว
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่าพอขับบ่ไหวดอกให้ลูกขับซา ว่าสิ
ค่ะ
เพิ่นก็บืนอย่าขับของเพิ่น
ค่ะ
บืนอย่าขับเราบ่ได้ขับมานี่เฮิงแล้ว
จั่งใดต่อนะแปะบัด
บ้านนี้อั่น ก็เราก็พามาหอดเฮือนอีหลีเลย
ขับมาจนฮอดเรือนเลย
เออ
ค่ะ
ไปหอดเฮือน บ้านนี้อั่น มายามคืนมานอนพัก ก็เลยฝันว่า หัวปลามือนี่มันเป็นหู มีแต่หนอน
เป็นแผล
เออ
โอ้
เป็นหูกลมๆอยู่หัวปลามือ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่หนอนจนว่าย่าน
นอนจ้อยอแยะยอแยะ
เออ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยไปสีดน้ำอันทางออกอันเปิดอันนั้นนะ
กอกน้ำ
ก๊อกน้ำทางนอนออกนอนออกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ออกเบิดบ่ โอ้
แต่ว่าตอนไปบ่มีแผลเด้
ค่ะ
ตอนมานอนฝันสิ มันมีแผล
อืม ค่ะ
จังว่าอันทางออกแล้วว่าในย่าน ว่าเฮ็ดจังไดเนาะคือสร้างเป็นแผลเป็นหยังในหัวโปมือ ก็ไปดีๆมาดีๆอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแผลเจ็บบ่นะแปะ
เออบ่เก็บ
แต่ว่าหันมีหนอน
มีหนอนมีแต่หนอน
บ่เจ็บบ่ปวด
บ่เก็บบ่ปวด
อืม
ไปล้างน้ำออกแล้วมันออกบ่น่ะแปะ
ออก
มีแต่ตัวใหญ่
เออมีแต่หนอนตัวใหญ่
อื ม
ๆอ๋อค่ะ
เจาะซี่เข้าไปกินฮอดในนิ้วโป้พู้นบ่
ๆเออเออ
แต่ว่า
เป็น
นิ้วโป้มือ
โบราณเพิ่นว่าคันฝันเห็นหนอนนี่ มีโชคเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรูจิงปิ๊ง
เพิ่นว่าบ่
ค่ะ
เข้าไปเลยบ่
แต่ว่ายังตกใจอยู่ได้ฝันอยู่
ค่ะ
อืม
เป็นรูบ่ที่เจาะเข้าไปนั่นน่ะแปะ
โว้ยหูแบบงาม
โอ
ก้ลมๆ
ค่ะ
กลมเลย
แต่ว่ามีเลือดบ่
อืม
บ่มีเลือด
มีแต่หนอง
มีแต่หนอน
อื
หนอนกับหนองเนาะ
ม ค่ะ
น้องก็คือบ่มีมีแต่หนอน
มีแต่หนอนเจาะ
มีแต่หนอน
อ๋อ
เหมือนเป็นหูหนอนจังซี้
ค่ะ
เออ
โกนเข้าไปนี่ใหญ่บ่เลิกบ่
หัวโปมือเฮาก็บ่ใหญ่ปานใดดอกมันก็เป็นมุ่นๆ
อืมค่ะ
ได้นับบ่ว่าได้หนอนออกมาจักตัวตอนไปล้าง
ไว้เอาเปิด อันน้ำทางใส่มันสินับทันเนาะมันหลาย
อ๋อปรากฏว่ามันหลายแห้ง
เออ มันหลายแฮง
ค่ะ
บัดนี้ทะเบียนรถที่ขี่ไปนั่นทะเบียนรถหยังคะป้าแปะ
ทะเบียนรถขี่ไปนั่นบ่419
419เป็นรถหยังคะ
รถปิกอัพนี่ล่ะ
รถกระบะเนาะ
รถกระบะเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
รถกระบะปกติมันมีสามหรือสี่ตัวคะ
สี่ มันสิมี4199
โอ้4199ทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ถ้าให้ป้าแปะตีตัวเลขจากความฝันนี่ป้าแปะสิตีตัวใด
ย่านเอาทะเบียนรถที่ดอก419นี่ล่ะ
419ตัดออกจากทะเบียนรถเนาะป้าแปะเนาะ บัดนี้เพิ่มเติมจาก419มีบ่
เออ018นี่ มากคือกัน
018
08 801นี่ล่ะ
018กับ801เนาะเป็นตัวเลขที่ตีออกจากความฝัน บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่เท่าใดป้าแปะ
บ้านเลขที่113
บ้านเลขที่113เพราะว่าฝันว่าได้ขับมาจนฮอดบ้านอยู่เนาะ
ค่ะ
ฮอดบ้าน
ค่ะ
จนมานอนพักจนฝันอีกว่านอนเจาะหัวปมือ
อืม
ค่ะ
เนาะ ก็
ในความฝันนี่ก็ฝันต่อเลยบางหัวผมมือว่าบาดนี่สิบ่นะแปะ
ในความฝันนั้นย้านบ่
ย่านที่มีแต่นอนเนาะ
อืมค่ะ
ตกใจ
แต่ว่าหันบ่มีน้ำนอง
บ่มีน้องมีแต่นอน
เคยฝันแบบนี้จักเทื่อบ่คะ
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่เคยฝันเห็นหนอนเห็นหยังจั่งซี้เลย
ฝันก็ฝันเห็นแต่กบ แต่เขียดไปซั่นเนาะ
ค่ะ
แต่มาเมื่อคืนนี่ก็ฝัน
มางวดนี้ฝันว่ามือเน่าเนาะ
มีเน่านอนเจาะเนาะ
เหม็นบ่ ได้ดมเบิ่งบ่
ในความฝันนั้นเหม็นบ่
บ่มีกิน
แต่ว่ามีแต่หนอนเลยยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเลย
ในความฝันนะ
ค่ะ
มันบ่แม่นว่าเฮามาแต่เที่ยวแล้วมันนอนเจาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บ้านเฮามานอนพักพี่เฮามาฝัน
ก็เลยมาฝันเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
มาฝันต่อก็หัวประมือบาดหัวประมือเน่าเนาะ
ค่ะ
หนอนโจ
อืม
ล่างออกง่ายบ่น่ะแปะหนอน
โอ้ยกะสีดน้ำทางใส่
สีดน้ำทางใส่คูออก
มัน เออถูออกง่ายๆ
แต่ว่า แต่ว่าบาดแผลของน่ะแปะจอดกันบ่
บ่จอด
บ่จอดนี่คือว่าเป็นหูคือเก่าแม่นบ่
เออเป็นหูคือเก่า
ล้างหนอนออกก็ยังเป็นรูกลมๆคือเก่า
เออ แต่ว่ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบ่มีหูหยัง
คิดว่าจะน้าแปะนี่บ่ได้ฝันแม่นบ่
เออคิดว่าของแท้
ค่ะ
อืมแต่ว่ายามมื้อเช้าบ่มีหูเด้บ่มี
ค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้ามาเบิ่งอยู่บ่เป็นหูหยัง
คือ
อืม
นอนฝันจนคิดว่าฝันจริงๆเนาะ
เออ
คิดว่าบ่ได้ฝันจนว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
จนมาเบิ่งมือเจ้าของว่าเป็นรูคือในฝันบ่
เออ
ฝันส่ำนี่บ่น้าแปะ อายุน้าแปะเท่าใดจักปีน้าแปะ
เท่าไรปีเนาะ
พศหยัง
พ.ศ. 17
พศ17
40
2517บ่ ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะน้าแปะเนาะค่ะขอบคุณค่ะน้าแปะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ ขอบคุณค่ะน้าแปะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าแปะเนาะค่ะเนาะ018801ค่ะเป็นเลขตีจากความฝันบ้านเลขที่เพิ่น113ค่ะพศเกิดนี่2517ค่ะทะเบียนรถ4199ค่ะอายุปู่เพิ่น74ปีย่าง75ปีค่ะประจำงวดวันที่16สิงหาคม2567ค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกะขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้าน คือเก่าค่ะแต่อย่าท่านเพิ่งไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจ่าปอมี หนวดสีเพิงน้องช้างค่ะท่านผู้ชม มาฝาก FC ทางบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะกลับไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ